เอาเลยครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านพี่ๆน้องๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกม Train Sim World 3 กันนะครับ เป็นเกมที่ โคตรสมจริงสุดๆนะครับ ในเกมรถไฟต่างๆ นานาทุกเกมเลยนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาเล่น route Kassel Würzburg นะครับ เพื่อทำการนะฮะ ช่วยรถจักรที่ชำรุด ที่ปากอุโมงค์ใกล้ๆสถานีแห่งหนึ่งนะครับ ใกล้ๆกับหุบเขาแห่งหนึ่งด้วยนะฮะโอเคนะครับ การขายหลักๆก็เลยคือกราฟิกที่สุดสมจริง แล้วก็การขับที่สุดสมจริงเช่นเดียวกันนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาเลือก route กันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่น route Kassel Würzburg นะครับผม เราจะมาเล่น Scenarios นะครับ เราจะเล่นเป็น Tunnel Vision นะฮะโอเคครับ Tunnel Vision นี้แล้วนะระดับความง่ายก็อยู่ที่ระดับ2นะครับ ส่วนนี้จะเป็นอยู่ที่ระดับ3กันหมดเลย พวกนี้ก็จะเป็นพวกรถสินค้าเอ่ยรถไฟฟ้าเอ่ยนะครับโอเค แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นรถจักรช่วยรถจักรกันนะครับ ก็คือโอเคเราจะมาเล่นนี้กันนะครับ เป็น Junior Vision นะครับผม บน route Kassel Würzburg นะครับ ก็เป็นการช่วยรถจักรรถสินค้านะครับผมที่ชำรุดรถจักรที่เราใช้นะครับ จะเป็นรถจักร BR Class 182 นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้ารถจักรกันแล้วนะครับ Good morning นะครับ เช้านี้นะครับเราเนี่ยจะต้องไปช่วยรถจักรนะครับ ที่ชำรุดอยู่ใกล้ๆเมืองเคิร์ชมนะครับ เรามารู้จักกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับรถจักรที่เราได้มานะครับ ก็เป็นรถจักร BR Class 182 นะครับ หรือเจ้ารถจักร ES 64 U2 017 นะครับ เป็นรถจักรนะครับ ไฟฟ้าล้วนเลยนะฮะ ซึ่งด้วยความที่ว่าเป็นรถจักรไฟฟ้าล้วนเนี่ยนะครับ ข้อดีมันคือผลิต กำลังไฟฟ้าได้เยอะนะครับเราพูดสเปคเบื้องต้นกันก่อนนะครับ รถจักรตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีกำลังม้านะครับที่ผลิตได้นะครับจากไฟที่รับจากเหนือหัวนะครับ ผลิตได้อยู่ที่ราวๆ 6,400 กิโลวัตต์นะครับ หรือประมาณ 8,600 แรงม้านะครับผม เจ้ารถจักรนี้นะครับมีน้ำหนักรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 90 ตันนะครับ เฉลี่ยออกมา มีน้ำหนักกดเพลาอยู่ที่เพลาละ 21 ตันนะครับผม แล้วก็ระบบการควบคุมนะครับ ระบบพวก ความปลอดภัยนะครับก็จะเป็น ระบบCFA PCB แล้วก็ ETCS นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่ง cab หนึ่งนะครับมันในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นภายในของรถจักรไฟฟ้านะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ารถจักรไฟฟ้าเนี่ยนะครับไฟฟ้าล้วนเนี่ย คือไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยแน่นอนครับมันไม่มีเครื่องยนต์อยู่แล้วนะฮะ <laughs> นะครับมีแต่เครื่องแปลงไฟนะครับจ่ายลง TM ตรงๆกันเลย นะฮะ โอเคส่วนตรงนี้ก็จะมีแบตเตอรี่สวิตช์ pantograph นะครับผมก็เลือกไปเลยนะครับ Parking brake release โอเคนะฮะมีอะไรอีกไม่มีแล้วเนาะโอเคครับณจังหวะนี้นะครับเปิด reading exterior on นะครับแล้วก็เปิดสูงสุดไปเลยนะครับ reverser เราเปิดเป็น forward นะครับ แล้วก็ set train brake บน running นะครับ ตามที่เขาได้บอกเรานะครับ แล้วก็ โอเค pantograph main circuit breaker close โอเค เช็คไฟก่อนนะครับว่าลงไหม จึ๊บโอเค ไฟลงเรียบร้อยครับ โอเคนะครับ แล้วก็เราก็จะทำการนะครับเดินทางไปช่วยรถจักรนะครับที่ชำรุดใกล้ๆเคิร์ชแฮมกันนะครับ โอเค ไปครับผม ก็ไป ลง release แล้วก็ไปครับผม นี้เสียง TM เขาเพราะมากเลยฮะมาเป็นคีย์เพลงเลยนะฮะ โอเคนะครับ ระหว่างนี้นะครับเราก็จะผ่านย่านสถานีนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าต้องเบาผ่านนะครับ อันนี้เราต้องเดินทางไกลประมาณ 36 กิโลเมตรได้นะครับ เพื่อไปช่วยรถจักรที่ชำรุดนะครับผม ณ ปากอุโมงค์แห่งหนึ่งใกล้ๆเคิร์ชแฮมนะครับ อันนี้ก็เวลาในเกมนะเป็นเวลา 5:13 น.นะครับผม อ๋อ route นี้นะเป็น route ประเทศเยอรมันนะครับ ที่เล่นอยู่ณตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องผ่านตัวสถานีนะฮะ โอเค นี่นะครับ การรับไฟด้านบนเขาก็เป็นประมาณนี้นะฮะ โคตรเฟี้ยว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เร่งกันเลยฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ จะต้องลงทางนั้นนะครับ แล้วก็ลงอุโมงค์ล้อดินครับ แรงจัดครับ แรงจัด โอเคนะครับ ตอนนี้ถ้าเราดูจากตรงรูทเนี่ยนะครับ เราต้องขับกันอีกไกลเลยนะครับ อันนี้ขยายไปเล็กๆนะครับ แต่ว่าตามจริงเนี่ย ขับไกลมากเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงที่หมายกันแล้วนะครับผม อีก 6 กิโลเพียงเท่านั้นนะครับ กับเวลาตีห้ายี่สิบนาทีได้นะครับผม ในเกมนะครับ ถ้าในชีวิตจริงตอนนี้ผมก็อัดอยู่ในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ ตอนนี้เราเจอรถชำรุดแล้วนะครับ รถชำรุดตอนนี้ก็อยู่ โอ้โห ปากอุโมงค์เลย แปลว่า อ๋อ โอเคอะ ถ้ารถชำรุดแล้วมาหุกันเนี่ย แล้วแม่งแบบไฟติดเนี่ย ผมว่าแปลกๆนะ ไม่น่าชำรุดนะครับ นะครับ แต่ว่าตาม session เขาคือเป็นรถชำรุดนะครับ ขึ้นสถานะเป็นรถชำรุดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ารถชำรุดเนี่ย แน่นอนว่ามันไม่สามารถควบคุมอะไรได้นะครับ ก็คือต้องใช้หัวหัวหนึ่ง ก็คือเอาหัวเราเนี่ยไปลากนะฮะ นะครับผม โอเคตอนนี้เราก็จะเข้าประแจก่อนนะฮะ อันหน้าก็จะเป็นประแจครับผมประแจ โอเคครับตอนนี้ก็ รอสักครู่โอเค ไฟเขียวยังโอเคเขียวเรียบร้อยครับเราก็โอเคครับ ทำการใส่ นะครับ throttle ไปเลย นี่เสียง TM โคตรเพราะนะครับโอ้โห ชอบเหลือเกินนะครับแต่ถ้าเป็นเสียง TM อย่างนี้เนี่ยนะครับในรถไฟไทยเราเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่ไม่เห็นนี่เรียกว่าไม่ได้ยินเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเสียงเครื่องยนต์ดีเซลมันกลบ โอเคเร่งประมาณนี้พอแล้วก็เบาก่อน เดี๋ยวเบรกไม่ทันอีกชิบหายอีกนะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอเคครับจากที่เราพลาดเมื่อกี้เนี่ยเกือบชิบหายนะครับเรียกได้เลยว่าเกือบชิบหายของแท้นะครับโอเคเดี๋ยวเรา อันนี้เซตระบบลมอะไรพวกนี้ใหม่ก่อนนะครับโอเคดีที่มันอันนี้ระบบลมง่ายอยู่นะครับ <laughs> นึกว่าจะแบบลงอีเมอร์แล้วลมไม่คายอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเคครับต่อไปนะครับเขาให้เรานะครับทำการติดต่อนะครับทางอนัตสัญญาณนะครับทางที่ควบคุมนะครับกดติดต่อไปนะครับแล้วก็ โอเค โอเคครับณตอนนี้นะครับก็รอก่อน โอเคเขาบอกว่าให้ apply นะครับเพื่อ move โอเคถึงแม้เสาจะแดงอยู่แล้วก็คือตอนนี้เขาอนุมัติแล้วนะครับทางหออนัตสัญญาณเขาอนุมัติเราแล้วนะครับก็โอเคไปกัน โอเคนะครับเราขับไวหน่อยนะครับแต่ว่าเรียกว่าไงดีเราขับไม่เซียนเหมือน train C เนี่ยเพราะว่าคีย์ลัดเนี่ยเราไม่ค่อยรู้จักเลยนะครับพวกคีย์ลัดลงเบรกอะไรพวกนี้แต่ว่าคีย์ลัดแบบเวลาใส่ throttle นี่รู้จักนะฮะ นะครับผมใส่ throttle ใส่ forward reverse อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคครับ จังหวะนี้ก็ปล่อยไหลครับผม ตรงนี้เป็นเนินสไลด์ลงครับผม ปล่อยไหลเลย อ้าว รถไฟฟ้าผ่านพอดี ไม่ทันสังเกตนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นดีเซลที่ชำรุดนะครับ ตอนนี้ดีเซลช่วยก็กำลังมานะครับ โอเค เดี๋ยวลงเบรกนิดหน่อย โอเค พ่วง พอดีไหม อุ้ย พอดีด้วยนะครับ น่าจะมา roleplay สักหน่อยนะครับ ตอนนี้เราลงห้ามล้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ปิด throttle เป็น off ก่อนนะครับ แล้วเราก็นะครับเปิดประตูลง นะฮะ ฝั่งนี้ปีนลงได้ครับผม โอเคครับ แล้วเราก็มาทำการต่อขอพ่วงก่อนนะครับ ซึ่งผมงงมากเวลาต่อขอพ่วงของรถอะไรพวกเนี้ย รถยุโรปอะ เนี่ย มันต้องเล็ง ตรงกลางเลย เพราะว่ามันไม่มียกขอพ่วงแบบพวกรถอเมริการถไทยเราเนี่ย เราก็ทำการต่อ นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าขอพ่วงต่อร้อยแล้วนะครับ ก็ get moving กันได้เลยนะครับ โอเคครับ ไปที่ ห้องขับกันเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ โอเคครับ ไปครับ ใส่ forward เลย นะครับ แล้วก็ get some moving นะครับ เดี๋ยวเราคลาย direct brake ก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไปครับ ออกสเต็ป5เลย คุณสามารถ อ๋อ รถมันหนักนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คน้ำหนักรถก่อน น้ำหนักรถอยู่ที่ 1,750 ตัน โห ถ้าเป็นรถปกติเนี่ย รถไฟไทยเราเนี่ยคือ 1,750 ตันนี่คือโคตรเยอะนะครับ แล้วก็เสี่ยงต่อการขึ้นเขามากด้วย ผมว่านะ สงสัยผมจะต้อง ไม่ใช่สิ ผมจะต้องไปดูในส่วนของห้องขับก่อน อีกห้อง อีกรถจักรคันหนึ่งเนี่ยว่าห้องขับ มันเซตอะไรไว้หรือเปล่านะครับ ทำไมมันถึง มีปัญหา นี่ จำลองความแบบ จอดำจอแดงนะครับ forward ใช่ไหม ส่วนเบรกตัวนี้ full service เฉย release ดิ นะครับ แต่ไม่รู้นะว่าเวลารถจักรปูสมบูรณ์เขาทำกันยังไงนะครับ ก็ เอาตามที่เรา get เอาตามที่ผม get แล้วกันนะครับ ก็คือน่าจะต้อง release นะครับ ปล่อยเบรกก่อน นะครับ ถ้า full service นี้น่าจะไม่รอด เอ๊ะ หรือว่ามันมี handle off วะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่มี handle off ครับ แปลว่าต้อง release นะครับ ใส่ full service ก็ไม่น่าจะรอดนะครับ ห้ามล้อจับกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ เฮ้ย ไป ขับไปเลยนะฮะ โอเคครับ release ก่อน ครับ แล้วก็มา เฮ้ย ลากไม่ออกครับทุกคนครับ ทุกคน ก็คือหมุนว่าเล่นเลยนะครับล้อเนี่ย โอ้โห ถึงแม้กดเพลา21 ตันก็จริงนะครับ แต่อย่าลืมครับว่ามันเป็นแค่ BOBO นะครับ และไอ้ความที่ว่ามันเป็นแค่ BOBO เนี่ยนะครับ น้ำหนักกดเพลาถึงแม้21 ตันมันดูเยอะก็จริงเว้ย แต่ว่า <laughs> มันก็ไม่รอดนะฮะ คือ ไหลลงด้วยซ้ำอะนะครับ หรือไม่ก็มาเลยครับ จังหวะนี้แก้รถชำรุดเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ เป็นอะไรที่ผมโคตรสนใจเลยวิธีการแก้รถชำรุดเนี่ยนะฮะ โอเค เราโดนก่อนนะครับ โอเค release brake นะครับ คราวนี้ right pantograph นะครับ main circuit close โอเค และโดยณจุดๆนี้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวปิดไฟห้องเครื่องก่อน ปึ๊บ แล้วก็คลิมดาว นะครับ โอเค ลากออกแล้วนะครับ คือด้วยความที่ว่าเกมนี้เนี่ยนะครับ เราต้องโรลเพลย์เล่นคนเดียวครับ คือไม่มีชอคอ ไม่มีใครเลยนะครับ คือแค่เมื่อกี้เนี่ย เอาพูดตามความจริงเลยครับ คือถ้าเราลงไปทำคนเดียวเนี่ย เราลงไปทำไม่ได้นะครับ เราต้องมีคนหนึ่งเนี่ยนั่งคอยคุมรถอยู่นะครับ มันจะเป็นปัญหาแน่นอนนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการตอบแบบพหุสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ บอกรถจักรเกมนะครับ แต่ว่าไปแก้รถจักรให้หายเกมแล้วออกมาพหุสมบูรณ์ น่าจะไม่มีกำลังมากกว่านะครับ เพราะว่าขนาดลำพังหัวเดียวยังเอาไม่ขึ้นเลยครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าจะไต่ขึ้นรอดไหมนะฮะ เฮ้ย โอเคครับ มันต้องใช้2หัวนะครับ เพราะว่าหัวเดียวไม่รอดนะฮะ อย่างที่คิดไว้เลย นะครับ ตอนนี้ลากออกเรียบร้อยครับผม เราต้อง reach speed ได้ที่ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะฮะ นี่ แรงดึงเราตอนนี้อยู่ที่ โอ้โห สุดยอดนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะไป โอ้ ฟัง TM นี่สิ โอ้ เสียงสุดยอดมากครับ แบบ feel คีย์เปียโนอะ คีย์เพลงเลยอะ โดเรมีฟาโซลา ประมาณนั้นนะครับ โห อุ้ยล้อดิ้นล้อดิ้น เปิดแรงเกินก็ล้อดิ้นนะฮะโอเคครับไป step 9นะครับ ไม่เรียกว่าไงดีมันเป็น throttle มันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ของเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับบ้านเรามันคิดเป็น notch นะครับ throttle notch นะครับผมกี่ notch กี่ notch นะครับ รถอเมริกาเหมือนกันนะครับแต่รถไฟฟ้าส่วนมากมันคิด ถ้าให้เดานะผมว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่า notch นะครับ ก็นี่ครับ detail รถสินค้าเราประมาณนี้ครับก็ทั้งหมด34คันครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1,750.7 ตันนะครับความยาว580 เมตรนะครับซึ่งแน่นอนครับว่า 1,750 ตันไอ้รถจักรกดเพลา21 ตันแค่กดเพลา21 ตันแค่4เพลามันจะไปลากขึ้นได้ยังไงนะครับมันลากขึ้นไม่ได้แน่นอนนะครับถ้าอิงตามความจริงล้วนๆเลยนะครับมันลากขึ้นไม่ได้นะครับการที่มันจะลากขึ้นได้นะครับมันต้อง อย่างน้อยมันต้องมาหัวตอนนี้เดี๋ยวเราก็ เอารถจักรเข้าจอดภายในย่านก่อนนะครับเนื่องด้วยว่าแนวรถจักรชำรุดนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรา free roaming ไปดูลาดราวด้านหน้าก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ เรียกได้ว่านะครับมาช่วยรถจักรชำรุดนะครับแต่สุดท้ายแก้รถจักรชำรุดได้นะครับผม แก้จากชำรุดให้หายชำรุด คือแบบ นะครับเกมมันคงจะแบบ ให้เล่นช่วยรถจักรชำรุดแต่ไปแก้ให้มันไม่ชำรุด นะฮะ คือผมไม่รู้นะว่า Train Sim World มันมีฟังก์ชันที่เรียกว่าแบบเหมือนแบบรถจักรชำรุดจริงไหมแบบมีการคัดแบบเรียกว่าไงดีนะไอ้คัด TM หรือว่าแบบตัดมอเตอร์จ่ายไฟไหมอะไรประมาณนี้นะฮะโอ้ถ้ามีนี่คือสุดยอดนะฮะ โอเคด้วยความที่ว่าน้ำหนักเยอะนะครับเราก็ทำใจซะนะว่ามันเบรกช้าแน่นอนนะครับเนี่ยขนาดเอาทั้งเบรกรถจักรแล้วเนี่ย คือถ้าเป็นของจริงเนี่ยน่าจะแบบ ล้อล็อกอ่ะจริงๆเนี่ยน่าจะล้อล็อกแบบขูดประกายไฟเลย โอเคครับตอนนี้จอดได้เรียบร้อยอ่ะเรามาดูกัน กดแล้วโอเค อ๋อโอเค ว่าไงครับ ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย โอเคมาละ ไปครับตอนนี้ มาช่วยรถจักรชำรุดหน้าอุโมงค์กันแบบตึงๆเลยทีเดียวเชียวนะฮะ แอนบัตรฮาจะเอาอยู่ไหมเนี่ย ปึ๊กโอ้ คือเมื่อกี้นี่ถ้าเป็นของจริงนี่ผมว่ามีโอกาสตกรางสูงเลยว่ะจริงๆ โอเคครับ release ครับผมแล้วก็ทำการใส่ reverse นะครับแล้วก็ดัน ได้ไหมติดไหม มาเลยครับ ทรงรถเขาเท่นะจริงๆดีไซน์ได้เท่มากนะฮะ โอเคก่อนจะบอกว่าเท่คือลงห้ามล้อก่อนนะครับ เอาเบรก ง่ายเลยเบรกรถจักร นะโอเคเราขี้เกียจลงรถแล้วนะครับเรามาใช้มุมกล้องเป็นตัวช่วยดีกว่าโอเคครับเราก็จะมาปลดล้อพ่วงกันก่อนนะครับผม โอ้ท่ออะไรคือใส่เต็มหมดเลยนะครับ jumper อะไรพวกนี้รายละเอียดสุดยอดนะบอกเลย โหเดี๋ยวนะเพิ่งสังเกตเห็นมี jumper ด้านบนอีกโอ้สายเยอะมากครับ เฮ้ย เดี๋ยว จะไม่ให้พ่วงเลยเหรอ คือโอเคเราต่อด้วยความเร็วแค่นั้นนี่ไม่ได้ว่าแรงเลยนะเว้ย ปึก ดื้อชนต่อไง โอเคชนได้ที่แล้ว <laughs> อย่าไปหาทำนะครับชีวิตจริงเนี่ยรู้จักไอ้เหี้ยข้าวของเขาเสียหายหมดนะครับอย่างนั้นนะครับ โอ้ โอเคน้ำหนัก 1,660 บาทน้ำหนัก800หน่วย โอ้โห คิดอะไรเนี่ยเอารถจักรนี้มาช่วย แต่ก็อย่างว่านะรถเยอรมันเนี่ย โหน้ำหนักแบบอะไรนะแบบ COCO เห็นน้อยมากนะครับส่วนมากจะเห็นแบบ BOBO ซะส่วนใหญ่นะครับ ล้อฟรีไปดอกหนึ่งครับโอ้ย โอเคตอนนี้เราโรยสายไประดับหนึ่งแล้วนะครับก็ออกตัวได้ อยู่ <laughs> นะครับ ได้อยู่แหละนะครับผมโอเค เช็คโอเค แต่ชอบความรถสินค้าบ้านเขานะวิ่งไวได้นะครับ คือถ้ามัน limit จริงๆเนี่ยนะครับ ตามจอแสดงผลนะตรงนี้เนี่ย มันจะขึ้นบอกแล้วนะครับว่าเราต้อง limit วิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้คือไม่มี limit คือเปิดได้วิ่งได้เรื่อยๆเลย ก็แปลว่าแค่รถเขาดีจริงนะครับ โอ้ ดูเนินนั่นสิ โอ้ ตอนนี้เราขึ้นเนินประมาณ 1.2 per min นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วนะครับ มาเช็คกันที่แมปกันก่อนเลยนะฮะ อ๋อ กดผิด โอเคครับ กลับมาแล้วฮะ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาลุ้นกันว่า เรานะครับ จะรอดไหม มาดูกันนะครับว่าเราจะติดเนินไหม เอ้ย มันสู้ว่ะ เอ้ย เอ้ย ยังไง ขออย่างเดียวคือไม่ติดเนินนะฮะ ขอแบบอย่างเดียวเลยจริงๆ นะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ถึงสู่สถานีปลายทางกันแล้วนะครับ น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนเวรด้วยมั้งนะครับผม นี่ก็จะมีICE Gen 1 นะครับ แล้วก็ ICE 3 ด้วยนะฮะ โห เรามาดูกันว่าเราจะ ลงห้ามล้อกันรอดหรือเปล่านะครับ โอเค รอดแหละนะเพราะมันเบรกยากมากเลย ขอจอดตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเคคืนเบรกเขาหน่อย นี่ nice job ตอนนี้คุณมาถึงนี้ โดยไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ โดยไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ตอนนี้เลเวลเราก็ขึ้นมากันเรื่อยๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับโห Time Taken นะครับ เราขับไปประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าเลยนะครับกับระยะทาง 97 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เดินแค่ 700 กว่าเมตรเองนะฮะ โอเค นะครับผม โอเคนะครับ ก็ ไปกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา เรียกว่าจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าเรามาเล่นแค่ session นี้เนาะนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดศักราชนะครับ ในการเล่น Train Sim World The Series กันใหม่นะครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะเราเล่น Train Sim World 2 มานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดการเล่นแบบเป็นจริงเป็นจังกันนะครับ แต่ณตอนนี้เราก็จะมาเปิดการเล่นแบบกันเป็นจริงเป็นจังกันแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็ โชคดีครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไป อาจจะเป็นไลฟ์ถัดไปหรือคลิปถัดไปก็ได้นะครับ ก็ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ